เอออยากมาแต่ว่าไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันประมาณไหนอะไรอย่างนี้ ที่หาได้มันจะพอใช้ไหมมันจะพอเก็บไหมมันจะพอเอาไปจ่ายค่าเทอมไหมหรือว่าพอส่งกลับบ้านให้ครอบครัวที่ไทยอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ ส่วนเนี้ยก็เหมือนกันเป็นจุดบอกเลยว่าแต่ละคนจะใช้มากหรือน้อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิงแล้วก็เพจ Bliss Out There อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายในออสเตรเลีย เพราะว่าเป็นเรื่องที่คนที่อยากมาเรียนแล้วก็ทำงานที่นี่น่าจะสนใจเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าค่าแรงที่ออสเตรเลียมันสูงมาก แต่ว่าค่าครองชีพมันก็สูงกว่าที่ไทยด้วย ทีนี้เพื่อนหลาย ๆ คนก็ถามปิงว่าเออแล้วเงินที่หาได้มันจะพอใช้ไหม มันจะพอเก็บไหม มันจะพอเอาไปจ่ายค่าเทอมไหม หรือว่าพอส่งกลับบ้านให้ครอบครัวที่ไทยอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ วันนี้ปิงเลยคำนวณรายจ่ายของปิงคร่าวๆเนาะที่สำคัญในแต่ละสัปดาห์แล้วก็แต่ละเดือนมาให้เพื่อนๆดูเป็น guideline กันเผื่อใครแบบเอออยากมาแต่ว่าไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันประมาณไหนอะไรอย่างนี้ ก็ลองเอาวิดีโอตัวนี้ดูได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าไลฟ์สไตล์การใช้เงินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะดูของปิงก็เอาไปปรับเปลี่ยนอะไรให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองอีกที แต่อันนี้คือปิงคัดมาเป็นตามไลฟ์สไตล์ของปิงแล้วก็การใช้เงินของปิงล้วนๆ จะตกอยู่ที่อาทิตย์แล้วก็เดือนละเท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ ก็ก่อนจะไปดูเรื่องรายจ่ายนะคะ เรามาดูเรื่องรายได้ที่ออสเตรเลียกันก่อนเนาะ อย่างที่รู้กันว่า rate ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศนี้เขาสูงมาก ก็ตอนนี้ rate อยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ ยี่สิบเอ็ด ดอลหรือว่า ห้าร้อย บาทไทยต่อชั่วโมงนะ แล้วก็อันนี้ปิงลองคิดให้ว่าถ้าสมมติมาทำงานมาเรียนแล้วทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่เนาะทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมง rate ถูกต้องตามกฎหมาย rate ขั้นต่ำเนี่ยก็คือจะได้ประมาณสัปดาห์ละ สี่ร้อย กว่าดอล แล้วก็ถ้าเราทำ สามสิบ ชั่วโมงก็จะได้ประมาณ หกร้อย กว่าดอล ถ้าทำ สี่สิบ ชั่วโมงก็ไม่ใช่พาร์ทไทม์และเป็น full-time อ่ะก็จะได้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กว่าดอล ทีนี้แต่ละคนอ่ะมีรายได้ไม่เท่ากัน อันนี้คือปิงคำนวณให้คร่าวๆเนาะตาม rate ขั้นต่ำ แต่ว่าถ้าคุณไปได้งานที่ rate สูงกว่านี้ หรือว่ามีจำนวนชั่วโมงมากกว่านี้ รายได้คุณก็อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ แต่ปิงสรุปคร่าวๆแล้วกันว่าถ้าเออมาเรียนแล้วทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่เนาะรายได้ของเฉลี่ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ดอลลาร์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง สองหมื่นสี่พัน บาท ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเป็นรายได้ต่อสัปดาห์เนาะ แต่ว่ารายได้เยอะแล้วรายจ่ายจะมีอะไรบ้าง ตามมาดูเลย โอเคมาถึงที่รายจ่ายกันบ้างแล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องสำคัญเลยว่าเออแล้วเงินเราจะเหลือเก็บไหมเนาะมันขึ้นอยู่กับรายจ่ายนี่แหละ รายจ่ายปิงขอแบ่งเป็น หก ประเภทหลักๆเนาะที่เราต้องใช้จ่ายสม่ำเสมอเลยอย่างแรกคือ rent หรือว่าค่าเช่าบ้านก็มาอยู่ที่นี่ถ้าแบบเพิ่งมาเรียนเพิ่งมาทำงานเราอาจจะไม่มีกำลังพอที่จะไปซื้อบ้านหรือว่าคอนโดอะไรเป็นของตัวเองเนาะเราก็ต้องเช่าเขาไปก่อน ซึ่งค่าเช่าเนี่ยที่นี่ส่วนใหญ่จะจ่ายเป็นรายสัปดาห์ค่ะ กลุ่มที่สองก็คือ food food อันนี้คือค่าอาหารปิงรวมหมดเลยทั้งแบบว่า ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำเอง อันนี้ก็ถือเป็นค่าอาหารเนาะ แล้วก็ออกไปกินข้างนอกกับเพื่อน อันนี้ก็เป็นค่าอาหารก็จะมาอยู่ในกลุ่มนี้ ส่วนกลุ่มที่ สาม ก็คือ insurance ประกัน คือไม่ว่าคุณจะมาที่นี่ด้วยวีซ่าอะไร เราต้องมีประกันติดตัวมาเนาะ ค่าประกันส่วนใหญ่จะจ่ายเป็นรายเดือน แพ็กเกจหรือว่าแบบยี่ห้อที่เราซื้อมันก็แล้วแต่เลยราคา แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มีสม่ำเสมอ อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ต อันนี้ก็จะมีทั้งอินเทอร์เน็ตบนมือถือเราแล้วก็ Wi-Fi ถ้าเราเช่าบ้านเองแล้วเราต้องติดตั้ง Wi-Fi เนาะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าแบบไปเช่าบ้านคนอื่น เขาก็จะติดตั้ง Wi-Fi ไว้ให้แล้ว เราก็จ่ายแค่ค่าเน็ตบนมือถือเป็นรายเดือนไปนะคะ แล้วก็รายจ่ายส่วนหนึ่ง Travel ก็คือการเดินทางที่เราใช้บัตรขึ้นรถไฟรถบัสขึ้นเรืออะไรต่างๆ อันนี้คือค่าเดินทางเนาะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือรายจ่ายอื่นๆ หรือว่าฟุ่มเฟือย อย่างเช่นแบบอุ๊ยวันนี้อยากไปบาร์กับเพื่อนอะไรเงี้ย หรือช้อปปิ้ง หรือว่าอะไรอะทำงานมาเหนื่อยอยากไปนวด อันนี้คือเป็นรายจ่ายส่วนอื่นๆเนาะ ก็เดี๋ยวปิงจะอธิบายไปทีละส่วนแล้วกันนะคะ ส่วนแรก rent คือเป็นรายจ่ายหลักเลย มันเยอะนะต่อสัปดาห์ที่นี่อะไรเงี้ย ค่า rent ที่นี่ถือว่าสูงเลยเทียบกับที่ไทยนะคะ ก็อันนี้ปิงแนะนำแล้วกันว่าค่าเช่าบ้านที่เราไปเช่าอ่ะมันไม่ควรเกินหนึ่งในสามของรายได้เรา คือเราหาได้เท่าไหร่เราไม่ควรหมดไปกับ rent เกินหนึ่งในสามเนาะ อย่างเช่น ถ้ารายได้เราหกร้อยดอล rent เราไม่ควรเกินสองร้อยดอลต่อสัปดาห์ ถ้ารายได้เราเก้าร้อยดอล rent เราก็ไม่ควรเกินสามร้อยดอลต่อสัปดาห์ อันนี้มันจะทำให้เอ้ยเรา manage ง่ายขึ้นรู้ว่าหนึ่งในสามของรายได้เราไปลงกับ rent นะ แล้วที่เหลือเราค่อยเอามาแบ่งว่ามันจะลงกับอะไรบ้าง อันต่อไปคือเรื่อง food อันนี้คือค่า food ก็เป็นรายจ่ายก้อนใหญ่เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันแล้วแต่เลยว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไง อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนแบบชอบกินนอกบ้าน กินนอกบ้านตลอดเลย หรือว่าทำกับข้าวที่บ้านบ่อยกว่าอะไรอย่างนี้ บางคนไปทำงานร้านไทยอะไรเงี้ยเขาก็มีมื้อเที่ยงให้ บางคนทำสอง shift ต่อกัน เออได้ข้าวสามมื้อ ข้าวสองมื้ออะไรอย่างนี้ มันก็จะประหยัดไปได้ แต่สุดท้ายคือมันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์การกินของเราเลยว่าเราทำกับข้าวบ่อยไหม หรือเราออกไปกินข้างนอกบ่อยกว่า อย่างเรากินข้างนอกแค่สัปดาห์ละกี่มื้อเอง หนึ่งถึงสาม มื้อ เพราะว่าอยู่บ้านบ่อยกว่า ทำกับข้าวกินที่บ้านบ่อยกว่า แล้วก็เวลาไปทำงานเขาก็จะมีข้าวเที่ยงให้ฟรีตลอดอะไรอย่างนี้ มันก็เลยเราออกไปกินกับเพื่อนหรือกินกับแฟนอะไรอย่างนี้ใช้เงินจริงๆ น่าจะไม่เกินสามมื้อต่อสัปดาห์ค่ะ ค่ากินของปิงอาทิตย์หนึ่งจะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดอล อันนี้คือรวมซื้อของมาทำเองที่บ้านด้วยนะ เออ สัปดาห์หนึ่งเวลาไปซื้ออะไรอย่างนี้ หารกับแฟนสองคน พวกเนื้อสัตว์ผักไข่อะไรอย่างนี้รวมๆกันกินได้ทั้งสัปดาห์ จะตกอยู่คนละประมาณหกสิบดอลต่อสัปดาห์ เออ หกสิบเจ็ดสิบดอลแล้วแต่อะไรอย่างนี้ เพิ่มบวกกับค่าอาหารที่เรากินนอกบ้านมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ อาทิตย์ละหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ Insurance อันนี้อย่างที่บอกว่ามันแบบจ่ายเดือนละครั้ง หรือบางคนเขาเลือกแบบจ่ายทีเดียวหลายเดือนก็ได้มันแล้วแต่เลย แต่ถ้าเอามาหารเฉลี่ยอะไรเงี้ยต่อเดือนอย่างของปิงอะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ดอลมันมีแพ็กเกจหลายอย่างบางคนซื้อแบบแพงกว่านี้เดือนละร้อยกว่าดอลอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือถ้าเป็นของปิงใช่ไหมเจ็ดสิบห้า ดอลหาร สี่ อาทิตย์ต่อเดือนมันก็จะตกสัปดาห์ละ สิบแปด ดอลเกือบ สิบเก้า ดอลก็ตีไปว่า ยี่สิบ แล้วกัน ค่าใช้จ่ายกลุ่มต่อไป ก็ค่าใช้จ่ายเรื่องอินเทอร์เน็ตอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันจะเป็นรายเดือนซะส่วนใหญ่ ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าถึงไม่เกิน หกสิบ ละกันอะถ้าเป็นเน็ตมือถือเนาะอย่างของปิงก็อยู่ที่เดือนละ สี่สิบ ดอลแต่ของปิงอะมีค่า Wi-Fi ที่บ้านด้วยเพราะปิงใช้บ้านเอง มันก็จะตกเดือนละ เจ็ดสิบ ดอลหารกันสองคนก็ สามสิบห้า ดอลอะไรอย่างนี้เพื่อเอามาหารเป็นสัปดาห์มันก็เหลือสัปดาห์ไม่ถึง สิบ ดอลค่าเน็ตเนาะทั้งเน็ตมือถือก็ประมาณ สิบ ดอลต่อสัปดาห์แล้วก็ Wi-Fi ที่บ้านประมาณ สิบ ดอลต่อสัปดาห์ แต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเลือกด้วยก็อันนี้ปิงคำนวณให้คร่าวๆค่ะ ก็มาต่อที่ค่าใช้จ่ายในส่วน Travel นะคะ ก็คือเงินที่เราใช้เดินทางเนาะไปเรียนไปทำงานนู่นนี่นั่นแล้วแต่เลยว่าเราออกนอกบ้านบ่อยแค่ไหนมากหรือน้อย จากบ้านเราไปที่ทำงานหรือว่าที่เรียนมันไกลแค่ไหน เพราะว่าราคามันก็ตามนั้นอะยิ่งไกลมันก็ยิ่งแพงอะไรอย่างนี้ อย่างของปิงคือบ้านปิงอยู่ห่างกับเซ็นทรัลประมาณ ห้า ป้าย ปิงไปทำงาน สาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ จะมีออกไปนอกบ้านไปทำอย่างอื่นเจอเพื่อนบ้างอาทิตย์ละครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรอย่างนี้ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ดอลค่าเดินทางของปิง ทั้งเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลไม่เกิน ก่อนหน้านี้ไม่เคยคำนวณนะ แต่ตั้งแต่กลับมาออสเตรเลียรอบนี้ ห้า เดือนแล้ว คือปิงก็จดทุกเดือนมันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลทุกเดือนเลยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลก็ประมาณนี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอีกส่วนสุดท้ายเลยคือค่าใช้จ่ายยิบย่อย ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะอย่างเช่นแบบช้อปปิ้งซื้อของที่เราชอบซื้อของไม่จำเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยออกไปแบบดื่มอะไรกับเพื่อนบ้างเนาะก็อันนี้จะตกอยู่ที่สัปดาห์ละไม่เกิน สี่สิบ ดอลประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ดอลแล้วก็ทั้งเดือนไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลส่วนนี้ของปิงนะ ส่วนเนี้ยก็เหมือนกันเป็นจุดที่แบบบอกเลยว่าแต่ละคนจะใช้มากหรือน้อย เพราะว่าบางคนไปลงกับตรงนี้เยอะ เช่นแบบซื้อรองเท้าทุกเดือนเลย คู่นึงมันก็ร้อยสองร้อยดอลแล้วอะไรอย่างงี้ ตรงนี้ก็คือแล้วแต่คนเลยแต่ของปิงคร่าวๆค่าใช้จ่ายทั้งหกกลุ่มนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวปิงสรุปให้ฟังแล้วกันเนาะว่ารายจ่ายต่อสัปดาห์แล้วก็ต่อเดือนของปิงคร่าวๆในเรื่องที่จำเป็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นต่อสัปดาห์เนาะก็เรื่องค่าเช่าบ้านจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลค่ากินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลประกันอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ดอลละกัน แล้วก็อินเทอร์เน็ตเหมือนกัน สิบแปดถึงยี่สิบ ดอลนะคะ ค่าเดินทางอยู่ที่ สามสิบห้า ดอลใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบ ดอล รวมค่าใช้จ่ายต่อสัปดาห์ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบถึงห้าร้อยสามสิบ ดอล คิดเป็นเงินไทยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพั พันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท อันนี้คือ rate แบบว่า หนึ่ง ดอลเท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทไทยเนาะ สรุปรายจ่ายต่อเดือน rent อยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลค่ะ อาหารอยู่ที่ หกร้อยถึงหกร้อยแปดสิบ ดอล ประกันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ดอล อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ดอล การเดินทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอล แล้วก็ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอล รวมทั้งเดือนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันสี่สิบ ดอล ถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอล คิดเป็นเงินไทยนะคะ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง ห้าหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาท ก็พอคิดเป็นเงินไทยมันดูเยอะมากเลย แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันแล้วแต่เงินที่เราหาได้เนาะว่ามากหรือน้อยขนาดไหน ส่วนใหญ่ถ้าหาได้มากกว่าหักค่าใช้จ่ายไปก็ยังถือว่าโอเคอยู่เหลือเก็บอะไรอย่างนี้นะคะ ปิงแนะนำว่าให้ลองคำนวณรายได้ที่เราคาดหวังเนาะ ลองเข้าไป search ดูว่าแบบเอยอาชีพที่เราสนใจทำอะ rate มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วหักเวลาเรียนหักเวลาทำการบ้านของเราไปอะเราจะเหลือเวลาไปทำงานกี่ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่นถ้าอยากทำบาริสต้าใช่ไหม ก็ลอง search ในเว็บที่เขาหางานอย่างที่นี่ก็คือ จอร่า ดอท คอม ดอท เอ ยู ซีค ดอท คอม ดอท เอ ยู ลอง search ดูว่าแบบบาริสต้าที่เนี่ย rate เขาจ่ายกันประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเราทำได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์อะสมมุติเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ ลองเอามาหักกับรายจ่ายที่ปิงลองคำนวณให้ฟังคร่าวๆดู แล้วเราก็จะรู้ว่าเราเหลือเก็บเท่าไหร่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการคำนวณรายจ่ายเนาะทั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ต่อเดือนสำหรับคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียเนาะถ้าใครรู้สึกว่าวิดีโอตัวนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบก็ฝากกดติดตาม Bliss Out There ทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page เนาะ YouTube Instagram แล้วก็ Facebook กลุ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลเรียนต่อทำงานออสเตรเลีย เพราะว่าปิงจะคอยไปแชร์ประสบการณ์ทำงานหรือว่าเรื่องเรียนของปิงในนั้นตลอดเวลาเลย ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับคนที่สนใจมาออสเตรเลียเนาะก็วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากติดตามวิดีโอตัวต่อไปด้วย บาย